เกิดอะไรขึ้นในวัดป่าร้างแห่งนี้เมื่อพระรูปหนึ่งถูกจับต่อหน้าญาติโยมทั้งวัด แล้วสิ่งที่ตำรวจพบในห้องใต้ดินลับกลับกลายเป็นต้นเหตุของเรื่องราวสยองที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงจนถึงวันนี้ อย่าเพิ่งละสายตาเพราะตอนจบคุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น พระอาทิตย์ยามเช้าสาดแสงลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่า สายลมเย็นพัดพาเสียงระฆังจากวัดใกล้เคียงมาอย่างแผ่วเบา พระภิกษุรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่กลางกุฏิเงียบสงบ ชื่อของเขาคือ พระมหาวีระ ท่าทางของท่านสงบนิ่ง แต่สายตาที่แอบมองลอดหน้าต่างกลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เช้านั้นไม่เหมือนเช้าวันอื่น มีรถกระบะสีดำ2 คันจอดนิ่งอยู่หน้าวัด ชายชุดธรรมดาหลายคนเดินลงจากรถอย่างเงียบเชียบ พวกเขาไม่ใช่ญาติโยมที่มาทำบุญ แต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ละคนมีสายตาแข็งกร้าว พระมหาวีระลุกขึ้นจากที่นั่ง เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก แม้อากาศจะเย็นแต่ภายในใจกลับร้อนรุ่ม เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ท่านเปิดประตูช้า หาหะ พบเจ้าหน้าที่ถือเอกสารหมายค้นในมือ ภายในกุฏิมืดสลัว มีกลิ่นของธูปเก่าคละคลุ้ง และบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตำรวจเริ่มตรวจค้น ใต้พื้นไม้มีช่องลับเล็ก หาหะ พวกเขาค่อยๆงัดฝาไม้ขึ้น ภายในคือกล่องเหล็กสนิมเครอะ เมื่อเปิดออกทุกคนถึงกับชะงัก กล่องนั้นเต็มไปด้วยซองเงินสดจำนวนมาก และเอกสารที่ระบุรายชื่อบุคคลน่าสงสัย บางรายชื่อเป็นคนในพื้นที่ บางรายชื่อคือข้าราชการระดับสูง พระมหาวีระยังคงนิ่ง ดวงตาท่านไร้แวว ราวกับรู้ว่าวันนี้จะมาถึง ข้างหลังมีเสียงญาติโยมเริ่มมุงดู เสียงซุบซิบดังขึ้นไม่หยุด ใครบางคนร้องไห้ อีกคนสบถด้วยความโกรธ เจ้าหน้าที่ขอให้ท่านสึกทันที และพาท่านออกจากวัด มือท่านถูกใส่กุญแจมือกลางแดดจ้า ท่ามกลางเสียงนกร้อง ท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน พระมหาวีระเดินออกไปอย่างสงบ แต่ในใจทุกคน เต็มไปด้วยคำถาม อะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความสงบของวัดนี้ พระมหาวีระคือเหยื่อหรือคนชักใยกันแน่ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อีกชุด เริ่มสำรวจบริเวณหลังวัด มีทางเดินลับซึ่งปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนา พวกเขาค่อยๆเดินตามทางนั้น และสิ่งที่พวกเขาพบอยู่ปลายทาง คือประตูไม้บานหนึ่ง ถูกปิดไว้ด้วยกุญแจสนิมเครอะและมีผ้าจีวรเก่าผูกแน่นราวกับเป็นเครื่องปิดผนึก เจ้าหน้าที่พยายามงัดมันออก ประตูส่งเสียงดังครืดเมื่อถูกเปิด กลิ่นอับเก่าและกลิ่นแปลกประหลาดพุ่งออกมา ภายในคือห้องใต้ดินแคบ หาหะ มีแสงไฟเพียงจากไฟฉาย กำแพงเปียกชื้นเต็มไปด้วยคราบดำ ตรงกลางห้อง มีโต๊ะไม้ตั้งอยู่ เหนือโต๊ะมีพระพุทธรูปปูนปั้น แต่ใบหน้าของพระพุทธรูปถูกขูดขีดจนแปรปรวน ใต้โต๊ะมีถุงผ้าใบขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่เปิดออก ข้างในคือวัตถุแปลกตา มีหัวกะโหลกสัตว์ ซากเครื่องเซ่นเก่า และกระดาษที่เขียนอักขระโบราณเต็มแผ่น หนึ่งในเจ้าหน้าที่ถึงกับสะดุ้ง เขาหยิบกระดาษขึ้นมาอ่าน เป็นคาถาที่ไม่ใช่ภาษาบาลี ข้างฝาผนังมีรูปถ่ายจำนวนมากติดเรียงกัน บางรูปคือภาพของญาติโยม บางรูปคือภาพของคนที่หายตัวไปในหมู่บ้านเมื่อปีก่อน มีรูปหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเงียบ เป็นภาพพระมหาวีระยืนอยู่กับชายชุดดำ3 คน เบื้องหลังคือศาลาไม้ที่ไม่มีใครในวัดเคยเห็น บรรยากาศในห้องใต้ดินเย็นเยียบ หนึ่งในเจ้าหน้าที่รู้สึกเจ็บร้าวที่หัว เขาเซเล็กน้อยก่อนจะพูดเสียงสั่นว่า เราควรรีบออกไปจากที่นี่ ขณะที่พวกเขาหันหลังกลับ เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆจากมุมห้อง เหมือนเสียงลมหายใจ หรือบางที อาจไม่ใช่ของคนเป็นก็ได้ เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดนิ่ง ไฟฉายในมือเริ่มสั่น แสงส่องไปยังมุมมืดที่เสียงนั้นดังมา พวกเขาค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ ใจเต้นรัวทุกย่างก้าว กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นทุกวินาที และที่มุมห้องนั้น พวกเขาเห็นบางอย่างขดตัวอยู่กับพื้น เป็นผ้าจีวรเก่าที่พันรอบร่างคล้ายคน หนึ่งในเจ้าหน้าที่ยื่นมือไปแตะ ร่างนั้นขยับเล็กน้อย เสียงลมหายใจดังขึ้นอีกครั้ง ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าหน้าที่อาวุโสพูดขึ้นอย่างตกใจ พวกเขาค่อยๆดึงผ้าออก เผยให้เห็นใบหน้าซูบผอมของพระอีกรูป ดวงตาลืมโพลง แต่ไร้แววและไม่มีเสียง ริมฝีปากของท่านขยับแผ่วเบา คล้ายพึมพำอะไรบางอย่างซ้ำไปมา ไม่มีใครเข้าใจ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งบันทึกเสียงเอาไว้ ก่อนจะรีบช่วยกันหามร่างนั้นขึ้นจากห้องใต้ดิน เมื่อขึ้นมาบนพื้นดิน แสงแดดส่องกระทบใบหน้าซีดขาว พระรูปนั้นหันหน้าไปทางกุฏิของพระมหาวีระ แล้วร้องคำหนึ่งออกมาอย่างชัดเจน ห้ามเปิดศาลาเก่า คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบ เจ้าหน้าที่มองหน้ากัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าศาลาเก่าอยู่ที่ใดในวัด แต่พระมหาวีระที่อยู่ในรถควบคุม เมื่อได้ยินประโยคนั้น เขากลับยิ้มบาง หาหะ รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของผู้ถือศีล แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าความลับ ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด รถควบคุมเคลื่อนออกจากวัดช้า หาหะ เสียงล้อบดผ่านกรวดแห้งดังกรอบแกรบ พระมหาวีระยังคงนั่งนิ่ง รอยยิ้มจางๆยังประดับอยู่บนใบหน้า เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหันกลับมามอง รู้สึกไม่สบายใจ ราวกับสายตาของพระรูปนั้นยังจ้องตามแม้ในความเงียบ ในวัดเจ้าหน้าที่ชุดสำรวจเริ่มกระจายกำลัง ค้นหาสถานที่ที่เรียกว่าศาลาเก่า แต่ไม่มีใครในวัดเคยได้ยินหรือเห็นสถานที่นั้น มีแต่เอน้อยรูปหนึ่ง เดินมาช้าๆพร้อมถือผ้าขาวม้าเก่า หาหะ เขากระซิบเบาๆกับเจ้าหน้าที่ว่า เคยมีศาลาหลังหนึ่งอยู่ลึกในป่า ไม่มีใครกล้าเข้าไปนานแล้ว เขาว่ามันเป็นที่ต้องห้าม ทีมตำรวจไม่รอช้า เดินตามเอนไปยังทางเดินเล็กๆหลังวัด พวกเขาต้องใช้มีดตัดไม้พุ่มแน่นหนา และเดินฝ่าทางรกที่ไม่มีใครใช้มานานหลายปี หลังจากเดินลึกเข้าไปประมาณ500 เมตร สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ศาลาไม้ผุพังกลางป่ารก ตัวอาคารเอียงเล็กน้อยจากแรงลมและกาลเวลา มีเถาวัลย์พันรอบเสาไม้ทุกต้น และป้ายไม้เก่าแขวนหน้าทางเข้า ตัวอักษรบนป้ายจางจนแทบมองไม่เห็น แต่เมื่อส่องด้วยไฟฉาย ก็เริ่มอ่านได้ทีละคำ ห้ามเปิดประตูนี้ เจ้าหน้าที่อาวุโสถอนหายใจหนัก แต่ตัดสินใจเดินเข้าไปด้านใน เพราะคำเตือนยิ่งแปลก ก็ยิ่งน่าสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เขาผลักประตูศาลาเบา หาหะ มันเปิดออกด้วยเสียงลั่นครืดชวนขนลุก ภายในศาลามืดสนิท มีเพียงแสงจากไฟฉายที่ส่องไปยังแท่นไม้กลางห้อง แท่นนั้นถูกคลุมด้วยผ้าขาวเก่า หาหะ มีคราบน้ำตาเทียนและเลือดแห้งติดอยู่รอบขอบ และที่พื้นด้านหลังแท่น มีประตูเล็กๆอีกบาน ประตูไม้มีสลักทองเหลือง และลายแกะสลักโบราณที่ไม่มีใครในทีมรู้จัก หนึ่งในเจ้าหน้าที่พึมพำออกมา เหมือนมันถูกปิดไว้ไม่ให้ใครเข้าหรือไม่ให้บางอย่างออกมา ทุกคนมองหน้ากัน และภายใต้แสงไฟสั่น หาหะ มือของหัวหน้าทีมก็เอื้อมไปที่ลูกบิดประตูนั้น มือเขาแตะลูกบิดเบา หาหะ มันเย็นเฉียบราวกับจับน้ำแข็ง แม้อากาศรอบตัวจะอบอ้าวจากแดดบ่าย เขาหายใจเข้าลึก แล้วค่อยๆหมุนลูกบิด เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น บานประตูไม้เปิดช้า หาหะ กลิ่นแรงพุ่งทะลักออกมาทันที ไม่ใช่เพียงกลิ่นอับ แต่มีกลิ่นเหม็นเน่าที่คล้ายเนื้อสัตว์ตายปนอยู่ เจ้าหน้าที่ทุกคนยกไฟฉายขึ้นพร้อมกัน แสงสาดเข้าไปในช่องแคบหลังประตู เผยให้เห็นบันไดไม้โบราณทอดยาวลงใต้ดิน พื้นบันไดบางขั้นผุพัง เต็มไปด้วยฝุ่นหนาและใยแมงมุม ด้านล่างคือความมืดสนิท เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างใน เบาแผ่วเหมือนเสียงคนร้องครวญเบา หาหะ คล้ายคำสวดที่ฟังไม่ออก หัวหน้าทีมกลืนน้ำลาย ก่อนตัดสินใจก้าวลงไป ทีละขั้นอย่างช้า หาหะ แต่ละก้าวที่ลง เหมือนก้าวเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ด้านล่างสุด คือห้องสี่เหลี่ยมเล็ก หาหะ มีผนังหินที่ถูกสลักลายอักขระเต็มไปหมด ตรงกลางห้อง มีรูปปั้นไม้ดำขนาดเท่าคนจริง เป็นรูปพระภิกษุในท่านั่งสมาธิ แต่ใบหน้าไม่ใช่พระธรรมดา ใบหน้านั้นแสดงอารมณ์โกรธเกรี้ยว ดวงตาถูกขุดเป็นโพรงลึก และที่หน้าผากมีรอยแผลเหมือนถูกแทงซ้ำหลายครั้ง พื้นรอบฐานรูปปั้น มีขวดแก้วจำนวนมาก ภายในคือของเหลวสีคล้ำ บางขวดมีเส้นผมหรือเศษเล็บลอยอยู่ หนึ่งในเจ้าหน้าที่รีบหยิบวิทยุขึ้น ส่งสัญญาณแจ้งส่วนกลาง แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยค เสียงประตูด้านบน ปิดลงอย่างแรง ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน บันไดไม้ที่เพิ่งเดินลงมา ตอนนี้หายไปในความมืด และเสียงสวด ก็ดังขึ้นอีกครั้งจากทุกมุมห้อง เสียงสวดสะท้อนก้องในผนังหิน เจ้าหน้าที่ทุกคนขยับตัวไม่ได้ อากาศหนาวเยียบกัดลึกถึงกระดูก ดวงตาของรูปปั้นเงยขึ้น โพรงตาเปล่งแสงแดงเจิดจ้า เหมือนมองตรงเข้าไปในจิตใจ พื้นห้องเริ่มสั่นไหวเบา หาหะ ราวกับมีแรงสั่นสะเทือนใต้ดิน ผนังรอบตัวคลอนจนฝุ่นปกคลุมพวกเขา เสียงลมหายใจหนักกระชั้นดังเข้ามาใกล้ เขาทั้งหลายรู้สึกว่ามีใครยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีใครมีแต่ความมืด ไฟฉายสั่นจนดับวาบ ความมืดเข้าปกคลุมรวดเร็ว เสียงสวดกลับดังลึกขึ้น เป็นเสียงสวดเดียวกันซ้ำไปซ้ำมา และในที่สุด เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นเบื้องหลังพวกเขา เจ้าทั้งหลายไม่ควรมาที่นี่ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง ความเงียบที่ปกคลุมห้องใต้ดินนั้นไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือความอึดอัด คล้ายกับห้องทั้งห้องกำลังกลั้นหายใจ เจ้าหน้าที่พยายามขยับตัว แต่แขนขาราวกับถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่ง มองไม่เห็น แต่มันรู้สึกได้ ดวงไฟจากวิทยุเริ่มกระพริบ เหมือนมีสัญญาณบางอย่างพยายามติดต่อ เสียงซ่าเบาๆดังออกมา ตามด้วยเสียงผู้หญิงพูดสลับกับเสียงสวด เขายังอยู่ที่นี่ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเริ่มพึมพำภาวนา แม้จะไม่ใช่คนเคร่งศาสนา แต่สัญชาตญาณลึกในใจบอกเขาว่า สิ่งที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ของโลกนี้ ทันใดนั้น แสงจ้าสาดวาบออกมาจากรูปปั้น แรงจนทุกคนต้องยกแขนบังหน้า และเมื่อพวกเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง รูปปั้นนั้นหายไป แทนที่ด้วยร่างของชายชราในผ้าจีวรสีคล้ำ นั่งนิ่งอยู่ตรงกลางห้อง ใบหน้าเหมือนพระมหาวีระ แต่มีริ้วรอยลึกและแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ เขาลืมตาช้า หาหะ สบตาทุกคนทีละคน เจ้าคิดว่าแค่จับข้าได้จะจบเหรอ เสียงของเขาไม่ได้พูดด้วยปาก แต่มันดังก้องในหัวของเจ้าหน้าที่ทุกคน ชัดเจนเหมือนคิดขึ้นเอง ข้ายังไม่จากไปไหน ทันใดนั้น พื้นห้องก็สั่นสะเทือนรุนแรง ไฟจากวิทยุและอุปกรณ์ทุกชิ้นดับลงพร้อมกัน และเสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินก่อนทุกอย่างมืดสนิท คือเสียงหัวเราะแหบแห้งของเขา หัวเราะที่ไม่มีวันลืม หัวเราะนั้นก้องสะท้อนในหัวของทุกคน ไม่ใช่แค่เสียง แต่เหมือนแรงสะเทือนที่กรีดลงในจิตใจ หนึ่งในเจ้าหน้าที่เริ่มร้องตะโกน เขาจับหัวตัวเองแน่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว อีกคนล้มลงกับพื้น ร่างกายสั่นระริก เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ภายในห้องสั่นแรงขึ้น ฝุ่นและเศษหินเริ่มร่วงลงจากเพดาน ภาพอักขระบนผนังเรืองแสงแดง เหมือนบางอย่างถูกปลุกให้ตื่น เสียงสวดที่เคยดังเบา หาหะ ตอนนี้กลายเป็นเสียงนับสิบซ้อนกัน เร่งจังหวะ ดังขึ้นดังขึ้น จากความมืด เงาดำเริ่มปรากฏ รูปร่างคล้ายคนแต่ไม่ใช่คน พวกมันลอยเหนือพื้นดิน ไม่มีดวงตา แต่ทุกคนรู้ว่าพวกมันกำลังจ้อง เจ้าหน้าที่ที่เหลือพยายามวิ่ง แต่ทางขึ้นหายไป เหลือเพียงกำแพงหินสูงตระหง่าน ปิดทุกทางหนี ร่างของพระมหาวีระลุกขึ้นจากพื้น เขาก้าวเข้ามาช้า หาหะ เท้าไม่แตะพื้น ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปมา เหมือนกำลังกลายร่างเป็นบางสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ เขายกมือขึ้น ชี้ไปยังเจ้าหน้าที่อาวุโส ร่างนั้นหยุดนิ่งทันที ราวกับเวลาถูกหยุดไว้ แล้วเสียงหนึ่งก็พูดชัดเจนในห้องมืดนั้น เจ้าเปิดประตูที่ไม่ควรถูกเปิด และตอนนี้เจ้าจะต้องอยู่เฝ้ามันตลอดไป ผนังรอบตัวเริ่มเปลี่ยนสี ลายอักขระกลายเป็นเส้นเลือด ชีพจรเต้นตุบๆบนผนังหิน ห้องทั้งห้องเริ่มหายใจเองได้ ลมหายใจของห้องนั้นช้าหนักและลึก ราวกับมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน เจ้าหน้าที่ที่เหลืออยู่สองคน ตะโกนร้องเรียกหากันในความมืด แต่เสียงของพวกเขาถูกกลืนหาย ไม่มีเสียงสะท้อนกลับ เหมือนห้องไม่อนุญาตให้คำพูดเดินทาง พื้นเริ่มอ่อนตัวลง กลายเป็นเนื้อเยื่อสีเข้มเหนียวและชื้น พวกเขารู้สึกว่ากำลังยืนอยู่บนบางอย่างที่ไม่ใช่หินอีกต่อไป เงาดำพุ่งผ่านแสงไฟที่สั่นไหว รวดเร็วและไร้เสียง สิ่งนั้นแค่ผ่านเฉียด แต่ทำให้อุณหภูมิในห้องลดลงจนหายใจเป็นไอ พระมหาวีระที่ไร้เงา ยืนอยู่หน้าฐานรูปปั้นเดิม เขายื่นมือออกมา จากนิ้วของเขามีหยดดำตกลงพื้น แต่ละหยด กระแทกพื้นแล้วกลายเป็นเสี้ยวร่าง รูปเงาที่ไร้รูปร่างแน่นอน แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภาพนิมิตปรากฏตรงผนัง เป็นภาพเด็กกำพร้า หญิงชรา คนป่วย และศพที่หายไปจากหมู่บ้านในอดีต ทุกคนเคยมาที่วัดนี้ พวกเขาไม่หายไปไหน เสียงพระมหาวีระกระซิบอีกครั้ง พวกเขาอยู่ที่นี่รับพรชั่วนิรันดร์ เจ้าหน้าที่คนสุดท้ายเริ่มวิ่ง เขาวิ่งโดยไม่รู้ว่ากำลังไปที่ไหน แต่ในความมืด เขาสะดุดบางอย่าง มือของเขาแตะลงบนพื้น และสิ่งที่เขารู้สึกไม่ใช่ดินหรือหิน มันคือหนังของคน ยังอุ่นอยู่ ยังเต้นอยู่ใต้ฝ่ามือเขา เขาร้องลั่น และในจังหวะนั้นเอง ไฟฉายของเขาก็สว่างขึ้นชั่ววูบ เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก แสงจากไฟฉายวาบขึ้น เผยให้เห็นกำแพงที่เต็มไปด้วยใบหน้า ใบหน้าของชายหญิง เด็กเล็ก ผู้สูงวัย ทุกใบหน้าหลับตา บางใบหน้ายังมีหยดน้ำตาติดอยู่ ราวกับถูกฝังไว้ขณะยังมีลมหายใจ เจ้าหน้าที่ผงะถอย เขาเริ่มร้องขอความเมตตา เสียงสั่นระรัวด้วยความกลัวสุดขีด แต่ไม่มีใครตอบกลับ มีเพียงเสียงหัวเราะเย็นเยียบของพระมหาวีระ ดังก้องไปทั่วทั้งห้องอีกครั้ง ความจริงไม่เคยตาย มันเพียงแค่ถูกซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครกล้ามอง จากนั้น แสงทั้งหมดก็ดับลงอีกครั้ง ความมืดกลืนทุกอย่างไว้ และเรื่องราวของวัดแห่งนี้ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ถูกลืม หลายปีผ่านไป วัดนั้นปิดตาย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีพระรูปใดจำพรรษา ชาวบ้านเลิกพูดถึง แม้แต่ชื่อของพระมหาวีระก็ไม่มีใครกล่าวถึงอีก แต่ในคืนที่เงียบที่สุด หากคุณเดินผ่านป่าใกล้วัดเก่า คุณอาจได้ยินเสียงสวด เบาช้าและเศร้า และหากเงี่ยหูฟังดี หาหะ คุณอาจได้ยินเสียงหนึ่งกระซิบ เจ้าเปิดประตูแล้ว